มาดีมารวย เอาวิวหน่อย มาดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็มาอยู่ที่โบนายชะอำค่ะ เป็นคาเฟ่บรรยากาศชิลๆอีกที่หนึ่งนะมีพื้นที่ติดกับชายทะเลนะคะ ด้านหลังของคุณครูเห็นไหมคะ ชายทะเลค่ะ แต่ตอนนี้คุณครูกับครอบครัวก็มาที่นี่พร้อมกับน้องมาดีและก็มารวยค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสบรรยากาศภายในบริเวณโบนายกับรสชาติของเครื่องดื่มนะคะ เราทานอาหารคาวมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทานอาหารหวาน แล้วก็เย็นชื่นใจนะคะ แถวแถวชะอำค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ ไม่มีที่นั่ง พื้นที่ที่จะนั่งนั้นตอนนี้ก็ร้อนแล้วก็เมื่อคืนสงสัยฝนตกมันเปียกมากเลย เราก็คงจะต้องไปหาที่ โชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยสิ ทำไมซุ่มจังอะลูกมาด้วย <laughs> มาดี
อารมณ์ดีขึ้นแล้ว อารมณ์ดีขึ้นแล้ว
หลอด ไม่ไปหรอก
ไปไหนเอาวางไว้ดีๆดิเอาออกไปหน่อย
เห็น กับเครื่องดื่มเย็นๆบรรยากาศสวยๆ พร้อมกับน้องมาดีกับมารวยนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งรีแลกซ์กันบรรยากาศสบายๆริมหาดนะคะ ตอนนี้เราก็มีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารว่าง หลังจากเราทานอาหาร อาหาร มื้อเที่ยงมาเรียบร้อยแล้ว อาหารหนัก เราก็ตามบรรยากาศมาทานอาหารว่างที่บอนนี่อยู่แถวชายหาดชะอำนี่แหละค่ะ
อันนี้บานอฟฟี่ค่ะ
ชื่นสดชื่นกับบรรยากาศที่นี่นะคะ ค่ะ น้องมาดีมารวยกำลังพักผ่อนอยู่นะคะ คุณครูก็เลย มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของน้องมาดีและมารวยนะคะ ซึ่งได้พาออกนอกสถานที่ไกลมากเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ความรู้สึกของน้องมาดีและมารวยนั้นอาจจะตื่นเต้นตระหนกตกใจ แล้วก็รู้สึกกลัวนะคะ
ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมแดดก็อบๆร้อนๆนะครับ เอาไว้เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวจะ บันทึกภาพน้องมาดีมารวยให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าเขาจะมีพฤติกรรมหรืออาการอย่างไรนะครับ
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้า
น่าจะดีใจนะครับได้ถึงบ้านแล้วทีหลังก็เขาคงบอกว่าไม่น่ามาเลยนะครับ
ถนนศรีสุนทร
<laughs> โอเคนะครับ
ไม่แน่อาจจะขอมาต่อ วันไหนไม่พามา เขาก็จะงอนละพอขึ้นรถ ถ้าไม่ชวนมาดี มาดีก็จะไม่พูดด้วย อันนี้เป็นคำสัญญาจากน้องมาดี พาหนูมาแล้ว